Hello，大家好，欢迎来到สะใภ้จีน Channel
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังรอแท็กซี่เพื่อที่จะเข้าไปในเมืองกันนะคะ ช่วงนี้คนบินน้อยมากเลยนะคะ ดูจากตรงนี้นะ นี่เป็นที่ต่อแถวรถแท็กซี่ทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือคนเยอะเต็มกันไปหมดเลยนะ นี่แท็กซี่เขาก็จะมารอเป็นอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เซินเจิ้นค่ะ สะใภ้จีน in เซินเจิ้นแล้วกันเนาะซีรีส์นี้ ที่จริงอะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็คือแบบเรายุ่งๆนะคะ มันเหนื่อยเนาะก็เลยแบบว่าเออพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงวันแล้วนะ เดี๋ยวน้ำจะลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อข้าวซื้ออะไรนู่นนี่ต่างๆนานามาไว้ที่บ้านนะคะ เผื่อแบบว่าตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ออกไปข้างนอกกินข้าวเราก็จะทำกับข้าวกินเองในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อเป็นการประหยัดเงินนั่นเองเนาะก็ต้องซื้อของซื้อข้าวอะไรอย่างนี้มาไว้นะเพราะว่าในบ้านมันก็มีอุปกรณ์ทำข้าวทำอาหารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารไทยด้วยเนาะกับเพื่อนสามีนะคะ พอดีเอ่อภรรยาเขาเชิญน้ำเออเชิญน้ำเมียเขาเชิญเมียเพื่อนเอองงเลยก็เขาเคยไปงานแต่งงานน้ำแหละอืมสองคนนี้นะแล้วเขาเขาก็รู้ว่าเรามาถึงที่นี่เขาก็แบบเอ้ยไปกินข้าวกันอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้วยเนาะว่าร้านอาหารไทยเป็นยังไงด้วยนะคะโอเคตอนนี้น้ำไปซื้อข้าวไปซื้ออาหารก่อนเนาะไปลูกไป มีใครอยากให้น้ำ home tour เอ่อบ้านเช่าที่เซินเจิ้นบ้างไหมคะว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงมีพื้นที่เป็นยังไงมั่งอะไรอย่างนี้เนาะที่นี่เราต้องปิดแมสด้วยนะคะ หน้าหลีขึ้นมา ที่นี่เราอยู่ที่นี่เราต้องปิดแมสด้วยนะคะ ปิดแมสทุกครั้ง นี่ตลาดเขานะคะ นี่ข้างถนนตรงนี้เลยนะ เออ เมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีเลยนะ แสดงว่าข้างในไม่มีแล้วเหรอ ไม่รู้นะคะ นี่นะ 里面没有了吗，爸爸？
啊？
为什么外面有卖呢？
为什么？
你看有卖买菜什么什么？
里面不是？
อืม อะไรต่างๆ มีปลาด้วย
啊，好的好的，那就麻烦你帮忙问了。
นี่ เขาออกมาให้ออกมาขายข้างนอกนะ แล้วข้างในก็ไม่มีแล้วอ่ะ เออ เมื่อก่อนมันเป็นตลาดอยู่ข้างในนะคะ มีน้ำบอกว่าเขาจะเปลี่ยนข้างในให้มันเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ก็เลยอันนี้มาตั้งตั้งให้นี่ขายไปเลยเฉพาะปกติกัน เขาก็เลยเอาอันนี้มาตั้งให้ขายเฉพาะช่วงนี้อะไรอย่างนี้เนาะ ร้านอาหารต่างๆ อืม ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนื้อเนาะ คล้ายๆที่ไทยเลยอ่ะ เออ ก๋วยเตี๋ยว ว้าว นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยว เหมือนก๋วยเตี๋ยวไทยเลยเนาะ แต่เขามีน้ำจิ้มอันนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแบบหวานๆเค็มๆ อันนี้มีเป็นพริกนะคะ ก็เผ็ดๆนิดนึงเอามาจิ้มๆนะคะ แล้วก็มี อ่า เอ่อ เรียกอะไร ลูกชิ้นเนาะ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว มีกระเทียมเจียวด้วย หอมแดงเจียวนะคะ อร่อยอ่ะ ร้านนี้นะ เหมือนรสชาติเหมือนไทยเลยค่ะ给他自己吃，不要把，不要拿给他。มามา มากินกันทุกคน ลูกไปแล้ว <laughs> นางงอแงนางง่วงนะคะ ตอนนี้มันเป็นเที่ยงเนาะ นี่ เนื้อเขานุ่มมากเลยอะ จิ้มน้ำจิ้มไป เมื่อก่อนน้ำมา น้ำก็มาอยู่ที่นี่นะ ตอน ตอนที่แบบสามียังไม่ได้ไปอยู่ที่ไทยอ่ะ เออ ที่เราท้องใหม่ๆอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าอยากกินอาหารไทยนะ ก็ได้ร้านนี้แหละช่วยชีวิตอยู่เนาะหลับแล้วนะคะ ลูกชายน้ำอ่ะ <laughs> นู่นสามีอุ้มอยู่นู่น หลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่าที่จะไปตลาดใช่ไหม เราแบบว่าตลาดเขาเหมือนปรับปรุงหรืออะไรเนี่ยแหละ น่าจะปรับปรุงเนี่ยเนาะ แล้วก็เข้าไปไม่ได้ แล้วมันมีของข้างนอกขายนิดเดียวก็เลยไม่ได้ซื้อของนะคะ ก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวแทน เออ นั่นแหละ กลับมาถึงบ้านแล้ว เอาคนนี้นอนแล้วนะคะ นี่นะคะ นอนเรียบร้อยแล้ว เซินเจิ้นเนี่ยมันเป็น อ่าทิศใต้นะคะ เหมือนเป็นทางภาคใต้อะของประเทศจีนนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีอาหารการกินคล้ายกับที่ไทยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรต่างๆ ผักอะไรต่างๆนะคะ ยิ่งแล้วกว่านั้นนะคะ ทุกคนมันมีน้ำปลาด้วย หาน้ำปลากินง่ายมากเลย ที่บ้านแฟนน้ำอะมันจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็กึ่งเหนือกึ่งใต้อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าน้ำปลาไม่มีนะคะ ทุกคนเขาไม่รู้จักน้ำปลาเลยนะ <laughs> แล้วน้ำมาต้องใช้ชีวิตด้วยกันที่เราซื้อน้ำปลาออนไลน์นะ ขวดหนึ่งก็ เกือบเกือบสองร้อยอ่ะเออแพงแพงแต่คือที่นี่อ่ะน้ำเคยมาอยู่ตอนที่สามปีที่แล้วเนาะตอนที่ท้องใหม่ๆนะคะอืมที่ตึกนี้เลยนะคะเมื่อก่อนอยู่ชั้นยี่สิบ ก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็ไปตลาดตรงข้างล่างอ่ะก็หากินอะไรสะดวกมากแล้วก็มีผักไทยนะคะแต่ไม่มีกระพงกะเพราอะไรหรอกก็มีพวกแบบคล้ายๆไทยแหละแล้วก็มีอ่ามีแบบว่าน้ำปลานะคะน้ำปลาหาได้ง่ายมีแถวแบบร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะมีน้ำปลาขายเนาะเออดีอะสะดวกสบายสำหรับคนไทยมากนะคะแต่ก็อย่างว่าแหละค่าใช้จ่ายมันแพงนะคะคือค่าครองชีพที่นี่แพงมากๆอะอยู่นานๆก็อยู่ไม่ไหวเออ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยมั้งไม่แน่ใจน่าจะเป็นร้านอาหารไทยแหละเพราะเอ่อเพื่อนเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนไทยเนาะแล้วเขาก็ชวนเราไปกินอาหารไทยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยเนาะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็สถานที่แวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่นี่เป็นยังไงเนาะอืม แต่ว่าตอนนี้นะคะน้ำขอไปตัดคลิปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าดองคลิปเยอะมากแล้วไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูเลยอะเออที่จริงน้ำมาถึงวันที่เมื่อวานเนาะเมื่อวานก็เป็นวันที่ห้าแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะคะก็นั่นแหละ
做饭嘛，我就找了找找了可以做饭的嘛。
อ๋อ
广西的是吧？
จริงๆว่าจะมากินอาหารไทยใช่ไหมแต่ว่าอาหารไทยเราหาที่จอดรถไม่ได้นะคะก็เลยมาที่นี่แทนเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปดูไหนนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านอาหารนะคะ
นี่นะคะ
ซึ่งที่โต๊ะว่างๆอยู่นี้ก็คือมีคนจองหมดแล้วนะ ส่วนสองคนนี้ก็คือเพื่อนสามีนั่นเอง แล้วที่ร้านก็จะมีบริการลวกช้อนลวกชามอะไรให้นะคะ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะเป็นเอ่อคล้ายๆแบบจุ่มๆชาบูอะไรประมาณนี้เนาะน่าจะเป็นจุ่มปลาค่ะมาพาทุกคนมาดูเนาะจุ่มปลาเมืองจีนจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าที่แปลกใจก็คือว่าเขาเอาข้าวแช่ลงไปด้วยทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่มันมีข้าวแช่อยู่ข้างในนี้นะคะเนี่ยเขาเอาข้าวแช่มาใส่นะข้าวแช่จีนอ่ะดูดิ เออแปลกดีนะคะนี่ปลาสดๆเลยนะคะที่เขาจะเอามาทำอาหารให้เราอ่ะ โอ้โหน่าสงสารแต่ก็น่ากิน
ข้าวที่เขาต้มไว้นะคะ เขาก็จะเอาออกไปพักไว้สักครู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเอามาทำอาหารในตอนสุดท้ายนะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้จิ้มกับเอ่อสุกี้ปลาเนาะเออแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมั่นโถค่ะเป็นหมั่นโถหวาน
แล้วก็จะมีคนคอยบริการลวกเนื้อปลาให้เราตลอดเลยนะ อันนี้ก็เนื้อปลาที่เขาลวกให้นะคะ เราก็จะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้นะคะ ออกเค็มๆนิดนึง
ทุกคนอันเนี้ยมันจะเป็นรสชาติแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันจะงึดมันจะงึดงึดงึดเนี่ยทุกคนเนื้อมันจะมันจะเหมือนเนื้อปลาน่ะมันจะแบบแค่แบบกรึบกรึบนะคะหนังมันจะกรึบกรึบกรอบกรอบคล้ายๆเหมือนเรากินเอ็นแก้วอะไรประมาณเนี้ยแต่มันไม่ได้เหมือนแบบรสชาติแบบปลาเลยนะแบบเนื้อรสเนื้อแบบเนื้อปลาอะไรเงี้ยเปื่อยๆยุ่ยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
ข้าวที่เขาเอาไปต้มนะคะ ก็มาเป็นข้าวต้มตอนนี้นั่นเอง หน้าตาร้านจะเป็นอันนี้นะคะ เผื่อใครมาจีนก็อยากลองอะไรอย่างนี้เนาะ
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ออกมาเดินเล่นข้างนอกเนาะ ตรงนี้ที่เราอยู่เราอยู่ตรงไหนอะป๊า เราอยู่ตรงไหนเหรอ
啊，黄岗村。
หองกวางชุนแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะแฝนอี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปลตรงนี้ให้นะ เพราะว่าน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาแปลให้ทุกคนดูดีกว่าเนาะเมื่อกี้เราไปกินตรงนู้นนะคะ กินปลาตรงนู้น โอ้ยากสุมะ
很多很很多吃的，
อืม
很多很非常多吃的。呃，
นี่พ่อลูก <laughs> 是不是你喝多了
没有，
อืม
你可以拍了
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบข้างใน
啊。
อ๋อ อันนี้เขามีตรวจวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีเช็คอินด้วยนะ เนี่ยเนี่ย เออ มีจุดคัดกรองด้วยนะคะ แล้วเราตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านนะคะ เพราะว่า เออเพื่อนบอกว่าจะมาส่ง แล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินกลับ เออ น้ำก็อยากเดินด้วยแหละว่าเมืองนี้เป็นอะไรยังไงจะได้เก็บภาพมาให้ทุกคนดูนะ เผื่อบางครั้งบางทีหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้มา แล้วก็บางคลิปนะคะ ที่น้ำลงไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะ บางทีมันก็ถ่ายไปบางช็อตบางช็อตอะไรอย่างนี้นะคะ
哦，你现在知道我们在哪里吗？在哪里啊？
เออ นี่พ่อลูกอุ้มลูก นี่เราจะมาซื้อชาไข่มุกร้านนี้นะคะ น้ำก็ว่ามันน่าจะดังอยู่ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าคนก็ชอบกินกันนะคะ นิยมมากเลยร้านนี้นะ นี่นะคะ ทุกคนเราถึงร้านแล้วนะ แล้วก็เขามีให้สแกนเนี่ยนะคะ ไหนวะสแกนเมื่อกี้มันมีสแกนตรงนู้นนะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักนมของเราก็จะออกมาจากตรงนี้นะคะ อืม
等你路上很累了。
ตอนนี้ก็เป็นระหว่างการรอนะคะ รอทำออเดอร์น้ำนะคะ ก็มีคนทำมันก็จะมีอยู่ในแอปพลิเคชันหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ อยู่ใน WeChat เราก็สแกนได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเวลาที่ระบุนะคะ ว่าเราจะได้ประมาณกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้เรารอเจ็ดนาทีนะคะ ของน้ำนะ ก็มีออเดอร์ไป สองสาม ออเดอร์นะคะ ก็เขาก็จะมีบอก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 ไว้นะ เออมัน
看一下。
ป๊าป๊าไปเอาแล้ว ว้าวหลายโลเลยไง อืม มาแล้วน้ำชาไข่มุกอุ้ยน่ากินน่ะดูดิ
好。
เออไม่ใช่พุดาอันนี้เป็นเยซูเรากินเยซูป่ะ โนโนป๊าป๊าไม่กินอันนี้อ่ะนี่อันนี้พุดดิ้ง นี่ก็พุดดิ้ง นี่อันนี้นะคะเป็น <laughs> น้ำมะพร้าวแต่มันไม่ได้เหมือนมะพร้าวเลยอ่ะมันเหมือนนมนะคะเออเดี๋ยวมาดูกัน มันเหมือนกะทิอ่ะทุกคนเหมือนกินน้ำกะทิอ่ะ อืมเป็นกะทิ กะทิดีๆนี่เอง <laughs> อันนี้นะคะ
要不吃这个？不吃啊？啊？不吃饭走吧，回家吧。
อืม มุกนุ่มมากเห็นไหมนุ่มมาก แล้วก็ตัวชาไม่ค่อยไม่ค่อยหวานแต่หอมมากเลยหอมแบบหอมมากๆเลยอ่ะ <laughs> ตรงนี้ก็มีคนเต้นเหมือนกันค่ะทุกคนดูดิ เล็บหักเห็นไหม หักแบบโอ้โหเยอะมากเลยต้นต่อนเหรอ ก็มา
痛啊！
โทษ อุ้ยเฮ้ย ตอนนี้น้ำก็ลูกนอนเรียบร้อยนะคะกลับบ้านมานอนเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามีก็กลับมาดื่มเบียร์ต่อนะคะเดี๋ยวก็จะกินไก่กับสามี <laughs> เสร็จแล้วจะอาบน้ำนอนนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปร้านอาหารไทยเนาะที่ที่ไหนอะป๊า ไทยกว่าฟันเทียนใจนะเดี๋ยวมิงเทียน
算那个。
ไม่รู้เหรอ อ๋อสามีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ร้านอาหารไทยมันอยู่ที่ไหนแต่ว่าเพื่อนสามีบอกว่าอร่อยมากนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันวันพรุ่งนี้นะคะรอดูคลิปต่อไปได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะน้ำก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าทุกคนชอบนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าคลิปต่อไปเราจะไปกินอาหารไทยกันจริงๆนะคะก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หนูก็ไล่จีตากิน กิน เป้อาจารย์ ใจ หาหนูนะฮะ。